ก็อยากทำอาชีพอะไร ไม่อยากทำอาชีพอะไรเลยเหรอ
อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่เดอะแฟลช
อ๋อ อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ The Flash
ไม่เห็นสนใจเลยไม่กลัว
เนี่ยอันนี้น่ารักไหม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รายการอะไร เบอะไร เบอะไร เบบี้บัมครับผมวันนี้เนี่ยพวกเรายกครอบครัวนะครับเราจะไปสยามพารากอนกันนะครับเราจะพาอาม่าเนี่ยไปกินโออิชิเดี๋ยวจะขับรถคันนี้เลยครับ All New Kia Carnival นะครับคันนี้นี่ถือว่าเป็นที่สุดตอนนี้แล้วของรถครอบครัว ซึ่งตอนนี้วางแผนว่าจะขายรถตู้คันเก่าทิ้งแล้วมาซื้อคันนี้แล้วนะครับวันนี้จะพาไปดูเลยว่าตลอดทั้งวันเนี่ยคันนี้มันวิเศษยังไงไทก้าชอบมากเดี๋ยวป๊าป๊าพาไทก้าไปขึ้นรถก่อนมาตามมาครับผม อยากจะบอกนะครับว่าคันนี้เนี่ยเพียงแค่เรามายืนใกล้ๆประตูนะครับห้าวินาทีประตูเนี่ยจะเปิดอัตโนมัติเลยสบายฝุดๆเอาเลย มา ก่อนออกเดินทางนะครับขอกระซิบเบาๆนะครับว่าคันนี้แรงมากเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซีนะครับมีเทอร์โบ สองร้อยสอง แรงม้าเรียกว่าเหยียบปูดเหยียบปูดเลยรถดีๆแบบนี้เปิดตัวทั้งทีพิตตี้ร้อยล้านมา โอ้โห ยังกับดาราเกาหลี
แน่นอนสิคะ เพราะว่า Carnival เนี่ยเป็นรถที่บรรดาดาราเซเลบแล้วก็ไอดอลเกาหลีเนี่ยเขาใช้กันเป็นหลักเลยนะ เคยดูหรือเปล่าพวกซีรีส์เกาหลีนะเวลาดูทีไรอ่ะเขาก็จะใช้คันนี้กันทั้งนั้นเลย เพราะนี่คือ All New Kia Carnival โฉมใหม่ ดีไซน์ใหม่ รอบคันค่ะ ตัวรถ สิบเอ็ด ที่นั่งกันเลยทีเดียว ที่สามารถตอบโจทย์ได้หลายไลฟ์สไตล์หลายกลุ่มคนที่จะทำให้คุณนั้นทั้งดูsmart modern และ active มากยิ่งขึ้น จะบอกว่าทั้งหมดเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูสไลด์ก็ไฟฟ้า ประตูท้ายก็ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งซันรูฟก็ไฟฟ้า เครื่องเสียง Bose รอบคัน จุดชาร์จ ยู เอส บี หก จุดรอบคันรถ และมี Wireless Charger ด้วยนะคะ Rear Seat Entertainment อยู่หลังเบาะทั้งสองข้าง และมี ISOFIX เอาไว้ล็อกคาร์ซีท
สำหรับน้องคนนี้นะครับ All New Kia Carnival จุของได้เยอะมากที่นั่งสี่แถว เรียกว่า โอ้โห นั่งกันทั้งโคตรครับผม รูปแบบการพับเนี่ยเก็บง่ายมากเลยครับ สะดวกสบายเพียงแค่จับแล้วดึง แล้วพับลงไปเลยครับ เรียบสนิทที่กว้างใหญ่นะครับ นี่ ใส่ของได้เยอะมากของเด็กเล็กแดง ผมแปลกใจมากครับทำไมเบสเอ่อเขายืนเฉยๆไม่ช่วยผมยกครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ประตูปิด ด้วยระบบเซ็นเซอร์นะครับ อัตโนนิ้ว จริงๆแล้วเนี่ยแค่เราเดินไปใกล้ๆเนี่ยนะครับเวลาที่เราไปช้อปปิ้งมาสำหรับสาวๆแล้วถือของมาเยอะๆเยอะแค่เดินเข้าไปใกล้ๆรถเนี่ยประตูหลังก็จะเปิดขึ้นมาเองนะครับอ่ะพร้อมแล้วเราไปรับอาม่ากันเลยดีกว่า ขึ้นรถ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะออกเดินทางไปแถวเยาวราชนะครับ เพื่อไปรับอาม่าสุจินดาของเรา คือความรู้สึกของเฮียครั้งแรกที่ขึ้นมาขับเนี่ย ขออวดก่อน ก็คือมันแบบมันหรูมาก คือ interior design ด้านในของเขาเนี่ยคือแบบทันสมัยมากๆ ระบบทุกอย่างเป็น touch screen นะ พวก audio media นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เป็น touch screen ทั้งหมด อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากเนี่ย นั่นก็คือเขามีระบบ Advanced Driver Assistance System ที่จะมีเรดาร์เนี่ย จับเลนทั้งสองข้างซ้ายและขวานะครับ สมมุติว่าเฮียกำลังคุยอยู่ แล้วหันไปคุยกับน้องนิว แล้วรถมันเบี่ยงออกไปเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยมันมันตีพวงมาลัยกลับมาอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะเดี๋ยวดูหน่อยนะ เห็นไหมฮะฮะมันดีดกลับมา และทุกครั้งที่เราปล่อยมือนะครับ ไม่ยอมจับพวงมาลัยเขาจะขึ้นด้วยนะครับว่า please touch your hand นะครับ on พวงมาลัย และที่ใช้มาเนี่ยนะครับ ยังมีระบบ emergency brake ด้วยนะครับ เขาจะมีการกดเบรกให้ด้วย นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่มันดึงดึงพวงมาลัยกลับมาแล้ว อีก option หนึ่งนะครับที่สำคัญมากสำหรับรถยุคปัจจุบันนะครับ นั่นคือเรื่องของโหมด เรามาดูคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ว่ามีโหมดอะไรบ้างนะครับ Drive Mode กดตรงนี้เลยนะครับปึ๊ก อ่าขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าจอตอนนี้เราอยู่ในโหมด Sport อ่ะกดไปอีก เป็น Smart Normal Eco Eco เนี่ยก็คือโหมดสำหรับคนหลงตัวเอง นะครับ
อันนั้นมันอีโก้
ออกคนละ E กันนะครับ Eco คือแบบประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเราลองไปในโหมดที่แบบรุนแรงดีกว่า ลองดูนะครับ เออ แม่งแรงมากเลยอ่ะ คือโคตรแรงอ่ะ ชอบมากตรงมีเทอร์โบ สองร้อย กว่าแรงม้านะจ๊ะคันนี้ทำมันเล่นไป
จริงๆ รถคันนี้เป็นรถที่แบบตอบโจทย์ทุก generation แล้วก็ไลฟ์สไตล์เลยนะไม่ว่าบ้านที่จะ มีโอ้คนแก่คนชราปู่ย่าตายาย หรือว่ามีลูกเด็กเล็กแดง หรือจะสายแคมปิ้ง หรือจะแบบดำน้ำที่ต้องอุปกรณ์เยอะๆอย่างเราอ่ะเพราะว่าข้างหลังมันเก็บของได้เยอะเลยเนาะตัวเองว่าไหม
ใช่ครับ
บ้านที่มีผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กมันจะต้องมีทั้งรถเข็น มีวีลแชร์ มีอะไรก็สะดวกสบายกับการเก็บมากเลยอะเห็นว่าตรงแบบทางขึ้นลงมันปรับให้มันเตี้ยลงได้ด้วยนะ พี่ว่าอาม่าจะชอบไหม
พี่ว่ามาต้องชอบชอบตรงนี้เลยที่นิวบอกเนี่ยทางขึ้นลงเนี่ยเพราะเวลาคนแก่เนี่ย ต้องตะกายใช้คำว่าตะกายขึ้นไปบนรถเนี่ยเหนื่อยโทรหามาก่อนนะครับใกล้ถึงแล้วครับผมฮัลโหล จะถึงแล้วนะมา
โอ้ยหมา จะขึ้นมาแล้วก็แล้วอุดอุดตั้งไง
จะถึงแล้วจ้า ให้ให้เข้าไปรับในซอยไหมซอยมันยังไงวันนี้เอารถใหม่มารับ อ๋อครับวางไม่นานแล้วครับ
ก้า วันเนี้ยมันมีจะพาก้าไปไหนบ้างรู้ป่ะ รู้ไหม ไปไหน ไปดูปลาอะไร
มัสยา
ใช่ แล้วก็จะไปที่ที่เป็นเหมือนสวนสนุกของเล่นให้เราอ่ะ ได้ทำอาชีพหลายๆอย่างก็อยากทำอาชีพอะไร ไม่อยากทำอาชีพอะไรเลยเหรอ
อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่เดอะแฟลช
อ๋อ อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ The Flash Oh my god
อาม่ายืนรออยู่แล้วนางถือร่มสีแดงเห็นไหม โอ้เพ่งใหญ่เพ่งใหญ่ เป็นไงรถใหม่เป็นไงดูก่อนดูก่อน
ดูก่อนรอรอรอสวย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 เลย นะ
เออ
อืม
นี่เป็นไงคันนี้นี่ขึ้นง่ายกว่ารถอื่นๆเยอะสำหรับคนสูงอายุนะฮะไม่ต้องใช้ขาช่วยดันแล้ว
โอ้โห วันนี้ทำไมขับรถเองอะลูก
คันนี้นะมา
อ่า
ขับแล้วรู้สึกแบบเป็นลุค Smart Daddy แล้วก็เป็น Smart Family แล้วมันขับง่ายนี่มันคือข้างในมันเหมือนรถเก๋งอะอัวขับได้อันนิวขับได้
อ่าอ่า อ่า นึกว่า อ๋อ
ถ้าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เป็นรถตู้แบบที่เป็นตู้เลยเนี่ยให้น้องนิวขับน้องนิวก็จะแบบบอกว่าขับยากว่าหน้ามันสั้น
อ๋อ ใช่รถตู้มันขับขับลำบาก
ใหญ่อะ
ก็
เออมันใหญ่มันอะไรอย่างเงี้ย
คันใหญ่ไปเออ รถคันนี้เท่าไหร่
สองล้านกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะซื้ออีกคันหนึ่ง
โอ้โหขับเป็นนะขับเป็นนะ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
สำหรับการมาห้างนะครับเวลาที่เราขับรถตู้คันใหญ่ๆมาจะกังวลเรื่องของความสูงของรถยนต์นะครับว่าหลังคาผ่านหรือเปล่า แต่สำหรับคันนี้นะครับ ผ่านฉลุยครับผมถึงแล้วครับเอาล่ะเดี๋ยวไปขนของ ตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ Sea Life Bangkok เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตะลุยโลกใต้น้ำกันดีกว่า ไป เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เจอนกนกอะไรนะ
นกขมิ้น นกขมิ้น
นกขมิ้นเคยไปดูที่ต่างประเทศไหม
เคย
ประเทศอะไรประเทศอะไร
ก็เอาออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนกอะไรนะ
นกขมิ้น
นกแคนดินครับ
ดูข้างในสิ ดูอยู่จ้าน้ำใหญ่มาก
ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินคำว่าน้ำใหญ่มาก
นู่นปลาฉลามมาปลาฉลาม
นี่ไม่ใช่ใช่ใช่ปลาฉลามปลาฉลามปลาปลาปลาฉลามไหนนะ ไม่เห็นสนใจเลยไม่กลัว
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่คิสเนียแล้วนะครับเราจะมารับสายรัดข้อมือแล้วก็จะเข้าไปเล่นกันนะจ๊ะใส่ทุกคนนะครับทั้งเด็กทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ใส่เลยครับ
ใส่แล้วถึงจะเข้าไปได้นะ
โอเคครับ station แรกที่เราจะไปนะครับเราจะไปเป็นนักดับเพลิงกันครับผม
เดี๋ยวเรากระโดดตบกันสิบทีนะคะอ่ะ first you have to stretch your arm like this หนึ่งสองสาม let's go one two three five six seven
เขาบอกว่าขั้นต่ำที่นี่ควรจะสี่ขวบถึงจะรู้เรื่องนะคะอันนี้สองขวบก็มาแล้ว
อยากไปหามามี
มามีอยู่นู่นครับ ชั้นสองชั้นสองไปใกล้เลย ทางซ้ายทางซ้ายเลยทางซ้าย นั่นแหละไทก้า
ขอบคุณมากครับที่มาทำงานด้วยกันกับกันซียู
ไทก้าตัวจิ๋วสุด เห็นไหมทำงานแล้วก็ได้เงินด้วยลูก ขอบคุณพี่เขาด้วยนะขอบคุณครับ เอาได้เงินแล้วมาให้ป๊าป๊าใช่ไหม
เห็นไหมทำทำงานแล้วได้เงิน
เก่งมาก
เมื่อกี้เราได้เงินแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวรอบนี้เราต้องจ่ายเงินครับเดี๋ยวจะใช้เงินจำนวนนี้ไปทำไอศครีมกันนะ
ไปไปทำไอศครีมกัน
เดินเข้าไปด้านในเลยครับ
เดี๋ยวผลไม้ที่เราใช้ตกแต่งนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างเนาะ อันแรกจะเป็นโยเกิร์ตผสม mixed berry โยเกิร์ตผสมสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ เอ่อข้าวโพดแล้วก็กล้วยนะคะ เดี๋ยวเราเลือกได้ทุกอย่างเลยเจ้าหน้าที่ตัดให้ก็ได้ค่ะ อย่างเดียวเหรอคะ ได้ทุกอย่างเลยนะ อ่ะข้าวโพด
เรียกว่าปาร์ตี้ทุกอย่างเลย
ตักได้ไหม ไม่ได้อ่ะพี่ตักให้ อยากได้คือ อ่าไอติมมาแล้ว เสร็จแล้วต่อไปเราต้องหยิบสตรอเบอรี่กับกล้วยแปะลงไปในไอติมนะคะ
อันนี้อะไรบ้าง
ใช่ครับ
รสอะไร
ชิมเลยไทก้าชิมได้เลยนะ
ส่งให้ทุกที่ได้เลยค่ะ
เดี๋ยววางไว้ก่อนก็ได้
อ่าวางไว้ก่อน
อร่อยไหมโก้ไทก้า
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวก่อนจากกันมีของที่ระลึกให้นะคะ ทางด้านขวามือนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นวงล้อโบบี Lucky Wheel นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกดคันโยกกัน แล้วถ้าใครอยู่ที่ลูกของขวัญจะได้สตรอเบอรี่ไปทานหนึ่งห่อมาเล่นเกมด้านนี้เลยค่ะ
มาเล่นเกมไป เสร็จยัง เสร็จแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมคิดเสนียจริงๆกิจกรรมนี้มัน
เขาบอกว่าควรจะแบบสี่ขวบขึ้นไปถึงจะแบบมาเล่นรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ตอนนี้ไทก้ายังไม่ค่อยรู้จักแบบว่าอะไรอาชีพไหนต้องทำยังไงแบบมันยากเกินไปสำหรับไทก้านะตอนนี้เนาะ
แต่ถ้าเกิดว่าดูอยู่แล้วลูกสี่ขวบขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันน่าสนุกมากเลย
ผู้ใหญ่อยากเล่นมากเลยเขาไม่ยอมให้เล่น
เออก็อยู่ที่สยามพารากอนนะครับชั้นเดียวกับโรงหนังนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าไป
หิวแล้วไปกินกัน
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงแล้วร้านนี้ร้านชื่อร้านอะไร
เอาชิเอาชิ
เอาชิครับผมไปไปตักข้าวกันดีกว่า อาม่าปกติมาโออิชิชอบกินอะไรที่สุด
ชอบกินไอ้นี่นี่นี่เรียกเป็นอะไร
นี่อะไรอ่ะ
อ่า
อะไร
ชิมปุระ
ชิมบุระครับผม
ชิมปุระ
ครับ
ชอบกินที่สุดอ่ะ
เมื่อกี้ไปดูนกอะไร
นกเคนนิ่งนกเคนนิ่ง
นกอะไรนะ
นกเคนนิ่ง
นกเคนนิ่งคืออะไร
อาม่าอยากไปดูนกเคนนิ่ง
นก ปูปูรักปู จำไม่แล้ว เนี่ยอันนี้น่ารักไหม
เอามันนอนรักไหม
น่ารัก ลืมตัวเหรอ
ตอนนี้กับข้าวก็เริ่มมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขออนุญาตไปกินก่อน อุ๊ปส์ เอาละครับวันนี้นะภารกิจพา Family นะครับมาเที่ยวแบบ smart ต้องขอบคุณด้วยนะฮะกับ All New Kia Carnival นะครับเป็นรถที่ขับสนุกมากเดี๋ยวเราจะไปรับอาม่าไทก้าน้องนิวอากิมกันขึ้นรถกลับบ้านกันสักทีหนึ่งสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะลองขับนะครับอยากไปสัมผัสความรู้สึกที่เขาใช้คำว่าหรูหรานะครับหรูหราแบบหรูหราเลยอ่ะขับง่ายขับสนุกแรงที่สำคัญเป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี มีเทอร์โบด้วยก็สามารถไปลอง test drive กันได้นะครับราคาก็สองล้านกว่าบาท คุ้มค่ามากๆ นั่งสบายเหมือนรถตู้ แต่ไอตรงที่ขับเนี่ยสบายกว่ารถตู้เหมือนขับรถเก๋งสุดยอดเลยครับ เอาล่ะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ กับรายการทางช่อง djpetjah ได้นะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อน ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ